สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูต๋องอีกครั้งนะคะ วันนี้คุณครูต๋องจะมาพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง เด็กน้อยสุขภาพดี และการอึและก็การฉี่นะคะ ค่ะ การอึและการฉี่นะคะ คือการขับถ่ายระบบของเสียออกจากร่างกายนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าอาหารประเภทไหนที่ช่วยในการขับถ่ายได้ดี เด็กๆคะ เด็กๆว่าภาพนี้คือภาพอะไรเอ่ย อ๋อ ผักใช่ไหมคะ ผักเนี่ย ถ้าเวลาเด็กๆรับประทานเข้าไปนะคะ จะช่วยให้ร่างกายของเด็กๆเนี่ยขับถ่ายได้ดีนะคะ ค่ะเด็กๆ เด็กๆมาดูในภาพนี้นะคะ ว่าคืออะไรเอ่ยเด็ก
ผลไม้ค่ะ
อ้าเก่งจังเลยค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆทราบหรือไม่คะว่า ผลไม้เนี่ยสามารถนำมาทำเครื่องดื่มอะไรได้บ้างคะ
น้ำแตงโมค่ะ
ค่ะ
น้ำส้มค่ะ
อ๋อ เก่งจังเลย เด็กๆคะ ภาพที่คุณครูถือเนี่ย เด็กๆรู้ไหมคะว่าภาพอะไร
ส้มตำค่ะ
แล้วส้มตำเนี่ย ถ้าเด็กๆเนี่ยทานเข้าไปเนี่ย เด็กๆคิดว่าจะเกิดอาการอะไรคะ
แสบท้องค่ะ
แล้วส้มตำเนี่ย ถ้าหากเด็กๆทานเข้าไปเยอะๆนะคะ จะทำให้เกิดอาการท้องเสีย แล้วก็ปวดท้องนะคะ เด็กๆควรหลีกเลี่ยงนะคะ เด็กๆคะ เวลาเด็กๆมาโรงเรียน และในขณะที่เด็กๆเรียนอยู่ และเมื่อเด็กๆรู้สึกปวดท้อง เด็กๆจะทำอย่างไรคะ
ยกมือแล้วขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ คุณครูไม่ทานผลไม้เลยนะคะ ค่ะ เก่งค่ะ เมื่อเด็กๆเข้าห้องน้ำแล้ว เด็กๆควรไปนั่งบนชักโครก และไม่ควรใช้เท้าขึ้นไปเหยียบบนชักโครกนะคะ เพราะอาจจะทำให้เกิดอันตราย เมื่อเด็กๆขับถ่ายเรียบร้อยแล้ว เด็กๆอย่าลืมกดชักโครกด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆขับถ่ายเสร็จแล้ว เด็กๆจะต้องไม่ลืมทำความสะอาดมือ ด้วยการ ล้างมือด้วยสบู่ ให้สะอาดด้วยนะคะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ จากที่เด็กๆได้รับความรู้จากครูต๋อง เรื่องเด็กน้อยสุขภาพดี และการขับถ่ายที่ถูกวิธี ถูกสุขลักษณะ เด็กๆ อย่าลืมนำไปปฏิบัติกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ